สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ IMTV
ตอนพิเศษ
เป็นตอนพิเศษนะครับ อันนี้ไม่รวมกับตอนปกตินะครับ
เดี๋ยวตอนปกติเราจะอัพขึ้นอีกทีนะครับอาทิตย์
ใช่คือตอนนี้เอามาแก้ขัดก่อน
อ่า
วันนี้เราจะสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์คุณ
คุณกวง
คุณกวงนะครับ
คุณกวงคือใครครับ
เป็นคนที่มีอะไรอะเขามีประสบการณ์ด้าน Internet Marketing คือเราไปเราไปเราไปฉกตัวมาจากเวิร์กช็อปที่เขามาจัดที่เชียงใหม่เราก็ฉกตัวมานะครับ
จาก เชียงใหม่ อ่า
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปพบกับคุณกวงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนปกติของเราก็เดี๋ยวพบกัน
แล้วก็จะอัพอีกทีหนึ่ง
อีกทีภายในอาทิตย์นี้เลยนะครับ
ครับ
ก็ไปพบกันเลยครับ
ไปพบกันเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณกวงนะครับ คุณพี่พี่กวงชื่อชื่อจริงชื่ออะไรครับ
Seree ครับ
พี่ Seree นะครับ
ครับผม
ก็เท่าที่ผมรู้ว่าพี่กวงก็คือคนที่ที่ดูแลเป็นเจ้าของแฟนเพจ
ใช่ครับ internetmarketingthailand.com ครับ
Internet Marketing Thailand คือคือแฟนเพจมีอะไรอีกมีเห็นมีมีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับไอ
ก็
Internet Marketing Thailand
มี ครับเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกก็ internetmarketingthailand.com นะครับ ก็จะรวบรวมบทความนะครับที่เกี่ยวกับการทำ Internet Marketing อีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ที่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่เป็นคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ หรืออาจจะเห็นมาบ้างแต่ว่ายังไม่เคยไปดูใน detail ก็ลองไปติดตามดูกันได้นะครับ ว่าเป็นแนวไหนนะครับ
แล้วพี่ครับพี่พี่เขียนบทความแล้วพี่ได้อะไร
ได้อะไรครับ ก็ได้แชร์ความรู้กับเพื่อนๆครับนะครับ เดี๋ยวค่อยทำตามทีหลังใช่ไหมครับ
อ่า
ผมยังคิดอยู่ว่าพี่จะไปทำตังยังไงครับ
อันนะพี่มีวิธีแล้วกัน
แล้วก็เอ่อแล้วพี่พี่กวงครับที่ตอนนี้พี่พี่ทำธุรกิจแบบ Internet Marketing ของพี่เนี่ยเป็นเป็นลักษณะไหนครับ
ก็ลักษณะที่เรียกว่า list building นะครับ ก็เป็นโมเดลที่ใช้อีเมลนะครับเป็นหลักนะครับ ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็จริงๆมันเป็น action plan หรือว่าเป็นเป็นขั้นเป็นตอนที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้ารู้วิธีแล้วนะครับ ก็คร่าวๆคือเลือกตลาดมาก่อนนะครับ ที่คิดว่ามันทำเงินได้
ครับ อืม
นะครับ เสร็จแล้วทำอะไรครับ ก็หาของฟรีที่ตลาดนั้นต้องการนะครับ ไปแจกเพื่อแลกกับอีเมล
อืม
คือคือหมายถึงว่า list list นี่หมายถึงว่าอีเมล
อีเมล list ครับ
อีเมล list ก็คือ
ใช่ครับ
list building ก็คือสร้าง
รายชื่ออีเมล
พยายามรายชื่ออีเมล
อ่า สร้างรายชื่ออีเมล เพื่ออะไรนะครับ เพื่ออะไรก็รายชื่ออีเมลนี่แหละเป็นทรัพย์สินที่แท้จริงของการทำธุรกิจออนไลน์ครับ
อืม
เพราะว่ามันอยู่กับเราตลอดนะครับ ไม่มีการโดนแบนหรือว่าโดน de-index อะไรพวกนั้นนะครับ
อืม
จะทำเงินก็โปรโมทของ
อืม ก็คือเราก็พยายามติดต่อกับเขาอะไรประมาณนี้
เข้าอีเมล อ่าพยายามติดต่อกับคนที่อยู่ในอีเมลเราครับ
แล้วมันมันจะแบบดีกว่าเหมือนกับว่าที่เห็นเขาขายอีเมลเป็นหมื่นเป็นหมื่นอันเป็นแสนอันนะครับคือถ้าแบบนี้มัน
ครับผม
เออใช่ใช่สมมติว่า
จะดีกว่าดีกว่ายังไงอะครับ
<laughs>
เราเราไปซื้อก็ได้นะครับพี่เราทำไมต้องต้อง
อืมคือเราไปซื้อเอาก็ได้
เอ่อซื้อมาส่วนใหญ่จะได้อะไรครับได้อีเมลที่ไม่ค่อยตรงตามเป้าหมายครับไม่ตไม่ค่อยตรงตาม
เสีย
อ๋อ
ตลาดก็ส่วนใหญ่อาจจะได้เป็นขยะนะครับพูดตรงก็คือขยะซะส่วนใหญ่
อันนี้เหมือนกับว่าเราก็ฟิลเตอร์มันระดับหนึ่งแล้วว่าคนที่เหมาะกับตลาดนี้
นะครับ ใช่แล้วครับ
อ๋อ
อืมแล้วคือถึงว่าพี่ก็มีมีอีเมลว่าเป็นกลุ่มเกี่ยวกับตลาดนั้นอีเมลกลุ่มตลาดนี้
อ่าเราต้องฟิลเตอร์ก่อน
อืม
อ่า weight weight loss ลดน้ำหนักบ้างสุขภาพบ้าง
เก็บไว้ไงล่ะครับ
อืม
ทำเงินบนอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับแล้วก็จะมีเก็บพวกนี้ไว้ครับ
อืม
แล้วเราเอามาทำยังไงต่อครับหลังจากที่ได้เมลแล้ว
ก็ ได้มาแล้วก็ต้องทำเงินใช่ไหมครับ ก็ทำอะไรครับง่ายๆเลยก็โปรโมทพวก Affiliate โปรแกรมครับเข้าไป
อย่างคือ affiliate
นะครับ
คือคือยังไงครับ
โปรแกรมคืออะไรครับพี่คือเป็นยังไง
อ่า Affiliate โปรแกรมก็คือสินค้าคนอื่นครับเขาอ่ามีการให้คอมมิชชั่นถ้าเราเอามาขายนะครับแล้วก็ไปเลือกมาครับสินค้าไหนที่มัน
อืม
ดูแล้วจะขายได้ในตลาด
อ๋อหมายถึงว่า คือกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยเราเราเรา
อ่า
อ๋อ
จะเอาสินค้าบางอย่างเสนอให้เขาสนใจจะซื้อลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเงี้ยอ๋อ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
อืม
ก็คือเราต้องเลือกสินค้าที่มันตรงกับ
ตรงกับตลาดนั้นๆครับ
อ๋อโอเค
อืม
ก็ตอนเราเลือกตลาดเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการของประมาณไหนนะครับ
อ่า
อืม
เพื่อเอาไปใช้ในตลาดของเขาอะครับอ่า
อืม
อ้าวแล้ว
แล้วก็เลือกมาก็ส่งเมลไป
แล้วเราเราเราเลือกตลาดได้ด้วยครับเลือกยังไงครับหมายถึงว่าเราอยากจะได้อีเมลกลุ่มตลาดอย่างเงี้ยเราจะเลือกยังไงครับ
อ่าก็ทำไงทำไงใช่ไหมก็ง่ายๆก็ไปหาพวกฟอรัมอะครับสมมุติเราเราเรามีตลาดละอย่างหนึ่งเราคิดไอเดียได้
อืม
อาจจะไปหาฟอรัมไปดูว่ามันน่าสนใจไหมมีปัญหาเกิดขึ้นในฟอรัมไหมนะครับในตลาดนั้นๆมีปัญหาไหมมีทางแก้ไขยังไง
อืม
อืมเหมือนเหมือนโปรเจกต์วิทยาศาสตร์สมัยมัธยม
ก็ อ่า
อ่า
ค้นคว้าวิจัย
ไป สันนิษฐานหากลุ่มอะไรอะไรนะหาปัญหา
ปัญหาปัญหา
อ่าหาปัญหาครับ
วิธีการแก้ไขอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง
เสร็จแล้วก็ไปแจกของ
แจกของครับเพื่อช่วยแก้ปัญหาเป็นคนดี
นะท้าย แก้ปัญหา อ๋อเหมือนแบบ
อ่าเป็นคนดีครับเอาเป็น
เป็นฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่
อ๋อ
อืมทีนี้หลังจากนี้พอเราจะขายอะไรก็จะมีเครดิต
อ่าใช่หลังจากนั้นเราจะมีเครดิตในตลาดนั้น
เพราะเราจะมีคนเชื่อ
แล้วอย่างสมมุติว่าพี่กวงตอนที่ขาย
ครับ
affiliate เขาทีหลังนะครับคือบอกหรือเปล่าครับว่ามาจากตัวพี่มาจากคนที่แจกของฟรีหรือว่าทำเป็นเหมือนกับว่ามาจากอีกอีกแหล่งหนึ่ง
ครับผม เอ่อ ก็พูดประมาณว่าเราเราเหมือนกับว่าเราเราไปเคยเจอนะครับเจ้าเจ้าตัวนี้มาแล้วก็คิดว่ามันคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่ในตลาดนี้
อืม อ๋
อืม
ก็ลองไปเช็คกันดูในทำนองนั้นก็อย่าไปขายโดยตรงครับ
อ อืมอย่าไป hard sell
อ่าอย่าไปทำตัวเป็นเซลแมนโดยตรงเดี๋ยวเดี๋ยวไงครับเดี๋ยวอีเมลหายไป
อืม
อื
นะครับ
อืม
ม
ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืมแล้วลักษณะการทำทำแบบแบบเนี้ยครับโมเดลแบบเนี้ย
ครับผม
จะต้องไปทำพวก SEO หรือทำพวกอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ถ้าทำได้ก็ดีนะครับแต่เนื่องจาก SEO เนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อย happy กับมันเท่าไหร่เพราะว่าการเอาธุรกิจไปผูกกับ SEO เนี่ยในมุมมองผมก็คือมันจะหายไปเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกต้องไหมครับเพราะคุณไม่รู้ว่า
อืม
Google
หมายถึงหายคือแบบว่า
คือมัน
de-index หายไปเลยครับ
อ๋อคือมันหายไปจาก Google
แต่ก่อนมันอาจจะอยู่ที่ rank ที่หนึ่งใช่ไหมครับหน้าหนึ่งอ่าวันหนึ่ง
หน้าแรก
Google ไม่ชอบเราขึ้นมาทำไงครับ ก็หายไปเลย
อื
traffic ที่มาที่เคยได้มันก็ศูนย์ใช่ไหมครับ
ม
รายได้ก็ศูนย์ตาม
ๆคือเหมือนมันไปผูกอยู่กับคนอื่น
ใช่ครับ
มากเกินไปใช่ไหมครับ
เพราะว่าลักษณะนั้นคือแค่ว่าคล้ายๆกับว่าลูกค้าจะต้องเข้ามาหาเราแต่ว่าลักษณะอีเมลอย่างของพี่ก็คือหมายว่า
ใช่ครับ ใช่ เราไปหาลูกค้า
เราเป็นคน
เราสามารถหาลูกค้าได้เพราะว่าเรามีเรามีช่องทางคืออีเมลนั่นเองอ๋อโอเค
อ่าเรามีช่องทางอยู่ในมือครับใช่ครับ
แล้วอ๋อครับแล้วมีแบบขั้นตอนต่อไปไหมครับถ้าสมมุติว่าหลังจากที่เราขาย Affiliate แล้วเนี่ย
อ่ามีมีอีเมลมีอีเมลละขายของแล้ว
เราแบบ
อ่า ถ้าอยากได้เงินเพิ่มอันนี้ดีกว่า
อืม
อ่า
นะถ้าอยากได้เงินเพิ่มทำไงครับ ก็สร้าง Product หรือว่าสร้างสินค้าของตัวเอง
คือ
นะครับ
อืม
สร้างสินค้าของเราไปขายให้เขาเลย
สร้างสินค้าของเราไปขายเขาครับ
อืม
อ่าจากเดิมที่เคยได้คอมมิชชั่นใช่ไหมครับ
อืม
เราก็มากิน
ครับ แบบเต็มเต็ม
เต็มๆกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
อ่า ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จริงๆมี potential อย่างอื่นเพิ่มเติมอีกครับ คือการหารายได้เนี่ย ถ้ามี info product ตัวเองแล้วนะครับ ถ้ามีสินค้าตัวเองแล้ว เราสามารถไปทำพวก JV ครับ JV ก็คือการหาคนที่อยู่ในตลาดนั้นๆนะครับ แล้วก็ช่วยกันโปรโมท
อืม
ขายแบบ win-win นะครับ เราอาจจะมีเจ้าตลาดอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น
อ๋อคือว่าสมมติผมผมขายของลักษณะนี้อยู่
อ่า ใช่
อืม
แต่ว่า
ผมเป็นเป็นคนใหม่เข้ามา
พี่มีของสินค้า
แล้วมีสินค้าใหม่
มีสินค้า
ใช่
ก็คือให้ผมไปโปรโมทให้หน่อย
เอาไปฝากขาย
ถูกต้องและก็เอาสินค้าคุณมา
ของผมไปให้อ๋อ
เดี๋ยวผมช่วยโปรโมท
อืม
แลกกัน
อ่า
แลกกัน
win-win รวยด้วยกัน
อ๋อโอเคอย่างนี้คือลักษณะการแข่งขันก็จะไม่รุนแรงมากหรือเปล่าครับ
ครับ เอ่อไม่รุนแรงครับ ก็ถือว่าเป็น network
อืม
ก็คือ
นะครับ เราไม่ได้เข้าไปแข่งขัน
เพราะว่า เพราะ win-win ทั้งคู่
ใช่แล้ว win-win ครับ
อืม โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวนะครับแล้วแล้วก็คือเนอะพอเราทำตลาดไปได้แบบสักพักเนี่ยครับมันมันจะมันจะมีการแบบเริ่มซาลงไปเริ่มตายไหมครับตัวเกี่ยวกับเรื่อง
เอ่อมีไหมก็จริงๆขึ้นอยู่กับเราครับ
พวกนี้ครับ
ถ้ามันซาเนี่ยเราก็สามารถกระตุ้นได้
อืม
นะครับกระตุ้นได้ก็มีเทคนิคหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นก็อาจจะมี survey มีคำถามอะไรเข้าไปใน list ของเรา หรือว่ามีการแจกของ
อืม
อีกทีให้มัน
อ่าอีกทีครับ เพื่อกระตุ้นให้เขา
แจก แจกให้เขา
อ่ารู้สึก
เห็นว่าเรามีอะไรอยู่
ใช่แล้วยังมีความสัมพันธ์กับเราอยู่นะครับ
อืม
อ่าทำนองนั้น
อย่างนี้ก็สมมติว่าได้สมมติว่าได้ตลาดมาแล้วก็พอพอมีตตลาดเราอยู่ในมือแล้วแล้วก็ก็คือ
ครับ
follow up ของเขาตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็สามารถไปสร้าง
ตลาดอื่นๆได้ใช่แล้ว
ได้อีกหลายๆอ๋อก็ทำไปเรื่อย
ก็จริงๆแล้วพวกนี้คือ set up มาหนึ่งตลาดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือมันจะ run ไปได้โดยอัตโนมัติสัก 90-95%
ๆโหขนาดนั้นเลยครับ
อ่าเป็นไปได้ครับเป็นไปได้
งั้นคือก็คือถ้าได้มาแล้วก็เหมือนกับว่าก็ปล่อยมันทำงานทำงานของมัน
ปล่อยมันทำงานไปครับดูแลนิดหนึ่ง
ไปเลย นิดหนึ่ง
นะครับ จะเรียกว่าไม่ดูแลเลยก็คงคงไม่ถูก แต่ก็ต้องดูแลนิดนึง
อืม
แต่ว่ายังมีเวลาไปทำอย่างอื่นอีกเยอะครับ
ก็คือทำก็ทำไปทำเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็จะ
อ่าก็ก็ถ้าอยากได้เงินเยอะก็ทำตลาดเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
ใหญ่ขึ้นเรื่อย
อาจจะไปเลือกตลาดอื่นหรือไปเลือกตลาดเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าสเกลนะครับสเกลการทำตืลาดให้กว้างขึ้น
อ ม
อืม
นะครับ
อืม
อ่าก็พวกนี้ขึ้นอยู่กับ
โอเค
speed ละ ใครสร้างเร็วสร้างตลาดได้มากก็
อืม ก็ได้เปรียบ
มีโอกาสทำเงินได้มากนะครับ
อืม แล้ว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 ระยะหวังผลแบบว่าสมมุติว่าผมต้องการอยากจะทำลักษณะแบบเนี้ย
อืมครับ
ผมผมแบบว่าตั้งเป้าได้ไหมว่าประมาณ
กี่เดือน
กี่เดือนมันจะได้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือปกติคนที่เขาทำเริ่มเริ่มใหม่อย่างเงี้ยมันจะได้เงินเยอะไหมครับ
เอ่อบอกได้เลยว่าน้อยครับ ก็อาจจะเริ่มจากศูนย์นะครับ บอกตรงนะเริ่มจากศูนย์แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็สบายหน่อยนะครับ ก็ลองคาดหวังคร่าวๆกันครับว่าประมาณน่าจะประมาณ 2 เดือน
สองเดือน
นะครับสองเดือนน่าจะเริ่มพอขายได้
อืม
อืม
อาจจะเป็น
หลักพัน
หลักพันนะครับสมจริงหน่อยนะ
นะครับ
พันนี่คือพันบาท
ครับ หลักพัน ก็พันบาทขึ้นไปอ่ะ
พันบาท
อืมคือสองเดือนถ้า
พันแล้วอาจจะดีขึ้น
อืมค่อยๆขึ้น
สองพันสามพันสี่พัน
อืม
แต่ถ้าเกิดเราแบบสร้าง
นะครับ
product ของเราเองได้มันก็จะได้เยอะขึ้นหรือเปล่าครับอย่างนี้
อ่าโอ้หลายเท่าเลยครับ
กว่ากว่ากว่าที่เราไปโปรโมทของคนอื่นเงี้ยใช่ไหมครับ
กว่าครับ เพราะมีการตลาดได้หลายแบบมาก ถ้ามีสินค้าของตัวเอง
อ๋อ
อืม
ก็คืออาจจะเป็นหลักหมื่นได้ไหมครับ
อ่าหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยได้ครับ
โอ้ถ้าแบบทำดีๆใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม
มี connection หน่อยคือขึ้นหลักแสนเนี่ยก็เป็นไปได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าหลักแสนจะว่าจะเป็นแสนทุกเดือนนะครับ
อืม
มันอาจจะมีช่วง peak ช่วงลงอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมแต่ก็อย่างน้อยก็ยังจะสามารถมันก็จะประคองตัวของมันได้
มันก็รัน
ประคองไปได้เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็อยู่กับเรายาวครับตลาดหนึ่ง
อืมโอเคมีมีคำถามอะไรไหม
ก็ อ่าไม่มีนะครับก็
วันวันนี้วันนี้พลาดอีกแล้ววันนี้วันนี้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้โพสต์ว่าจะถามพี่
ยังไงถ้าเกิด ทำไมครับ
Seree คือวิดีโอที่แล้วอะครับก็คือก็ว่าจะให้เขาโพสต์คำถามเวลาถ้าจะมีแขกมาเออว่าจะมาถามว่าทำอะไร
จะ ครับ เพื่อจะมาถามแขก พอดีพี่กวงเขายุ่งมาก
ทำอะไร แบบคือ
เราก็เลยไม่ได้
เรากระชั้นกระชั้นชิดมากเออก็
กระชั้นชิดไปหน่อย
อ่า
เลยว่า
ครับ
เราถามถาม
แต่ยังก็ถ้ามีอะไรก็เข้าไปไปโพสต์ถามในแฟนเพจ
ใช่
ได้เลยครับแฟนเพจได้เลยครับ
ได้เลยครับผม
แล้วพี่พี่แล้วโมเดลเห็นว่ามีทำทำทำแบบเวิร์กช็อปภาคปฏิบัติด้วยเหรอครับที่ที่ทำแบบเนี้ย
ก็มีครับมีครับมีเรื่องโมเดลนี้อยู่นะครับ ก็ผมมีจัดเวิร์กช็อปอยู่เอ่อเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ปิดอยู่นะครับ
อืม
ปิดอยู่ก็ลองติดตามกันดู
ปิดไง
ก็เขาไปดู
ปิดปิดไม่รับลูกศิษย์ครับ เหนื่อยครับเหนื่อย
ก็ก็
เหนื่อย
ก็เข้าใจครับเพราะว่าคุยกับพี่เขาบอกว่าจัดทีนึงก็คือหมดแรงเลย
อ่าหมดแรงเลยครับ
ว่าอืม
จัดสองวันนี้ปวดขาหมดเลยครับ
แต่ยังไงก็ก็ไปติดตาม
แต่ แต่ว่าแต่ว่าเห็นวันวันวันเสาร์ใช่ไหมครับที่ที่มีเอ่อใน chat room อะครับ
อ่ามีครับ ก็วันเสาร์ห้าทุ่มนะครับ
อ๋อ
ทุกเสาร์มีอยู่มาคุยกันได้นะครับ
ทุกเสาร์ห้าทุ่ม
เป็นแชทแชทใน
เริ่ม
Facebook
อยากอยากอยากถามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใน
ใน Skype
Skype นะครับใน Skype นะครับ ก็อยากมีคำถามอะไรครับ อยากถามครับ ก็เกี่ยวกับโมเดลเนี่ยครับก็มาคุยกันได้
อืม
มีเพื่อนๆเต็มเลย
มีชื่อ ชื่อกรุ๊ป
นะครับ
นะครับ
คือคือเข้าเข้าไปเข้าไปในแฟนเพจของ Internet Marketing Thailand
อ่าเข้า มาในแฟนเพจครับ
แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็ตะโกนถามใครก็ได้
อ่า
อ๋อโอเค
อ่าถามได้ไปโพสต์เลยครับ
เอาเอาเอา
โพสต์เลย
เอาเข้าไปในแชทหน่อยอะไรอย่างนี้เออเดี๋ยว
อ่า อ่าอยาก
อืม
เข้าไปในแชท
มาคุยอยากมาคุยอะไรอย่างงี้
อ่า
คือมีมีคน
มาเลยเดี๋ยวตอบให้
ก็ก็
คุยเยอะมาก
วันเสาร์ห้าทุ่มนะครับ ทุกวันเสาร์ห้าทุ่ม
อ่าเดี๋ยวเสาร์ห้าทุ่ม
ครับทุกวันเสาร์ห้าทุ่ม
ก็เจอกัน ผมก็ผมก็
ก็อยู่ในนั้นด้วย
โดโดนลากเข้าไปอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกัน
ก็เจอกัน
เสาร์ห้าทุ่ม
ครับโอเคครับผม
ครับก็ขอบคุณพี่กวางมากครับ
ขอบคุณพี่โกมาก
ขอบคุณครับ
ครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ
ขอบคุณครับ
ก็พบกันใหม่
ตอนหน้า
อีกทีตอนหน้านะครับ
ครับผม